ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้เหี้ยโชคเพิ่งมาบอกผมว่าโดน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 ใบเรื่องปล้นไปอีกแล้ว โดนใบส้มไอ้เหี้ยโชคบอกว่าเมื่อวานมั้งดึงดึงแถว
แล้วผมต้องเรียนเกรดเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ไม่รู้อะมันเท่าไหร่พี่เฉลี่ยหกหมื่นป่ะแสนห้ามั้ง
โอ้โห
ไฟฟ้าเหรอ
นานจัด
ไฟฟ้าไม่ถึงหรอมั้งถึงไม่กี่หกหมื่นก็น่าได้แล้วมั้ง
ตอนนี้มันอยู่สองหมื่นอยู่เลย โอเคครับผมมากครับ
ฟังผมพี่ชาย คุณเคยมีความฝันอยากเป็นมาไรเดอร์เพื่อปกป้องโลกนี้ไหม
ฮะ
ผมจะมาเปิดโลกใหม่ ผมกำลังจะเปิดโลก เหี้ย
อันนี้ยังโอมดูดเนื้อบ่อยป่ะ
ไม่ได้ดูดเนี่ยครับ ผม กำลังจะเปิดโลกมาไรเดอร์ ที่แท้จริง
ป๊า
คุณสนใจที่จะไปโลกใหม่ผมหรือเปล่า
เอาร้อยยี่สิบ
มาไรเดอร์ถือบ้องอะนะ
ผมจองผมจองตัวนี้นะผมจองมาไรเดอร์
เอาร้อยยี่สิบโลเหินมันเหินไม่ได้ป๊าป๊า
มาไรเดอร์ที่
เฮ้ยไม่ได้เหรอ
เออมันต้องรถแบบ
เมื่อก่อนมันได้นี่
ไม่
อะไรของพี่เอ็กเนี่ยโอ้
ได้นะร้อยยี่สิบโลอ่ะ เอ้ยม่วงไปไหนไว้เต๋ยมาร้อยยี่สิบโลกูไปหาย
เพื่อปิดข้อความนี้จริงไหมเนี่ย ไอ้เฮียแล้วพี่เอ็ก
โอซี
พังแล้วคอมกูเนี่ย
อ้าว
อะไรเนี่ย เอ้า
เต๋ยตีตีของกันเถอะ
หาทายคานอ่ะ
เอาพี่เอ็กแก้ไงเนี่ย แก้ไงอ่ะ พี่เอ็กออก อ่ะพังไรเฮียคอมกู เออ สวัสดีครับพี่สาว เขาไม่สนใจโอมเลย หมดกัน โอมไม่ได้ทำเพลงรักใช่ไหมล่ะก็เลยไม่สนใจโอม
ให้มันรับเพิ่ม
ผมกดไปค้างไปแล้วเมื่อกี้
เลขอะไรเต๋ย
ห้าศูนย์ครับ พี่เดี๋ยวผมมามาไปล้างมือก่อน
ไอ้เตยมึงงัดบ้านเสร็จยังอะเตย ไอ้เตย ปล้นอะไรไม่ปล้นปล้นลำบากเฮียแฟมเมืองหลักอ่ะปล้นโคตรลำบากเลยไม่ชอบเลย ไอ้เฮียไอ้ไอ้เฮียโชคเพิ่งมาบอกผมว่าโดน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 ใบเรื่องปล้นไปอีกแล้ว โดนใบส้มไอ้เฮียโชคบอกว่าเมื่อวานมั้ง
ตีตัวกี่ใบอ่ะ บัตรตัวในตัวกี่ใบ
อะไรนะ
บัตรตีกี่ใบในตัว
เออหนึ่งสองสามไม่มันมาเล่าให้ผมฟังอย่างนี้เว้ย มันมาเล่าให้ผมฟังอย่างนี้ก็คือ เมื่อวานอ่ะมันไปไล่แทงคนไล่แทงปล้นนี่แหละเอ้ยเมื่อวานไม่ใช่เมื่อวานเมื่อวานมาเล่าให้ฟัง มันไปไล่แทง ปล้นคน และไอ้เฮียนั่นน่ะ ก็เลยวิ่งหนีวิ่งหนีเข้าไปใน เอ เอฟ เค เอฟ เค แล้วก็ไอ้เหี้ยโชคก็เลย มันวิ่งหนีเข้าไปตั้งร้านค้า เอ เอฟ เค ใช่ไหม ใช่ไหมอันนี้ฟังผมดีๆนะ มันวิ่งหนีไอ้เฮียโชคไปตั้งร้านค้า เอ เอฟ เค ไอ้เฮียโชคตามไป อ่ะฟังดีๆนะครับ มันไปตั้งร้านค้าใน เอ เอฟ เค ไอ้เฮียนั่นที่โดนไล่แทง ไอ้เฮียโชคตามไป วิ่งเข้าไป กดโอนเงิน เช็คชื่อ ไปฟ้องแอดมิน โดนแอดมินให้ใบ โดนแอดมินให้ใบ สรุปใครทำผิดกฎ ไอ้เหี้ยโชคทำผิดกฎ อย่างโง่ไอ้เหี้ยไปโอนเงิน โอนเงินเช็คชื่อเขาไอ้เหี้ย โอนเงินเช็คชื่อเขาแล้วเอาไปฟ้องแอดมินนี่ค่ะ โอ้โหสุดยอดโชคจริงๆไอ้เหี้ย
ถ้าเราแบบกู้หนึ่ง M ใช่ไหม กู้หนึ่ง M อ่ะสมมติว่ากู้เขากู้ห้า M
เรื่องเดินไม่ได้ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
ผมเดินไปด้วยมันจะได้สมอง
ส่งเราวันละแสน
ดี
อ่าฮะ
ปล่อยเช่ารถนะพี่
ๆการปล้นของมันแต่ละครั้งนี่มันมันแบบมีแต่เหี้ยอะไรไม่รู้จะโชคอ่ะไอ้เหี้ย
จนกว่าเขาจะมีต้นมาคืนอ่ะ
อ่า
เขาทำผิดเสือกไปโอนเงินให้เขาแล้วก็โอนเงินเช็คชื่อเขาไปให้ชื่อไอ้แอดมินไปฟ้องแอดมินไอ้เหี้ย
ได้แสน
วันละวันละแสน
ใช่วันละแสน
คือจะขอแบ่งคนละห้าหมื่นถูกไหม
กูจะแหวนอะไรไม่มีไม่มีรถอะไรครับ
เดี๋ยวบอกไงถึงบอกเดี๋ยวบอกไง
มันโดนใบส้มไปเหรออ๋อเหรอ
ปล่อย
แต่โชคโดนใบเหลือง แต่เหี้ยโชค
ก็ถืออยู่
แต่เหี้ยโชคโง่ไอ้เหี้ย
เอาก็
ไปโอนชื่อเขาไอ้สัตว์โดนใบไอ้เหี้ยยังหลุดอ่ะแปลว่าไอ้ฝั่งนั้นไม่ยอมใช่ไหมหรือว่าแอดมินให้เอง ผมกินแล้วผมสั่งขนมปัง นมสด After You มาโคตรอร่อยชอบกินก็เลยสั่งมาวันนี้ จะสั่งนานแล้วแต่ว่าไม่ได้สั่ง หาของหวานกินไม่ได้อะกินแต่โรตีโรตีแม่งเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทไอ้เหี้ยได้แค่
ปืนครับ
แป้งอันเดียวไอ้เหี้ยเอามันแจ้งใช่ไหมเออเนี่ยสมควรแล้วไอ้เหี้ย ก็ต่างคนต่างไม่ยอมตรงเนี้ย
มีของกรอกอะ
ถ้าไม่เราแจ้งมาไงก็ไอ้เหี้ยโชคให้แอดมินลงหัวไงครับ
จะเดิน
ใช่อะโดนใบเสียงร้องไห้แหละโดนใบส้มเลยนะก็มันไม่มีใครอยากโดนใบหรอก ขนาดผมยังไม่อยากโดนเลยกูโดนแต่ใบเรื่องโง่ๆเฮียปล้นแฟชั่นบ้าง ขึ้นรถหมอบ้าง ขึ้นฮอหมอบ้าง
มามามาพี่มา เอาเพลงให้ฟังหน่อย
ออกกำลังกายยังไม่ไม่เคยออกแล้วพี่พี่ชาลีไปออกคุยไม่ออกเลยพี่ผมก็นอนซมอยู่หน้าทีวี ใบแบบไรสาระเออวันวันอ่ะแปลงนะครับผมแปลงทุกวันครับ โชคขี่รถหมออย่างหลุดอ่ะเออ ใบแต่ละอย่างผมโดนก็ไม่มีเฮียหรอกไร้สาระเป็นวันเฮียใบกว่า
จุกร้องเพลงให้ฟังหน่อย
เพลงอะไรพี่
จุกร้องเพลงแล้ว
ยังโอมอ่ะ
เลยป้าป้าขอให้ร้องเพลงร้องนิด
กำลังใจ เป็นกำลังใจ
มีลำโพงไหมมีลำโพงไหม
เดี๋ยวกูตีเป็นเพื่อน
นี่ครับมีลำโพงไหม
ลำโพงมีมีมี
ขอลำโพงได้ปะยืมได้ปะอยู่
ได้
อะไรอ่ะ
กู list เพลงไว้เยอะจัด
ดิที่อะไรก็กูเดี๋ยวกูใส่ลิงก์กูเอง
ไม่ของกูมัน save ไว้ไงถ้ามันไอ้นี่มันหายหมดเกียไปนั่งหาใหม่
เราต้องไปเอาลำโพงกับใครอ่ะอ่าเอากับใคร
ตาเอ็กไง
ร้านกาแฟ
โหร้านแฟนเขาไม่ให้กูเลย เล่นยากเหรอ
ตีอะไร
ใช่มันมันยากยากถ้ามันแบบอุ้ย อีเบียอะไรเนี่ย
บวกอะไรเต๋อตีบวกอะไรเต๋อ
โอ้โหมันว่างอะไรเนี่ย
ใกล้ๆจูโฮติดแล้วทีนะติดเลย รึง
แอบทุกอย่างละเมื่อวาน
เสียคลิปลุกหมดโอ้โห